Three, two, one, zero.
Let's enjoy to the knowledge ความรู้ไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในห้องเรียน
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย เวลาดีสี่โมงเย็นทุกวันอาทิตย์ วันหยุดของทุกคนนะครับ ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะต้องมีภาพยนตร์ในดวงใจ ที่ทำให้คุณผู้ฟังดูได้กี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อใช่ไหมครับ และวันนี้ผมก็มีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ สิบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินตลอดกาลมาฝากคุณผู้ฟังครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest หรือในชื่อภาษาไทยว่าสงครามปีศาจโจรสลัดสยองโลกภาค สอง ครับ ทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยนักแสดงนำในเรื่องนี้ คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะรู้จักและเป็นที่ชื่นชอบกันมากนะครับ นั่นคือกัปตันแจ็คสเปโร่รับบทโดยจอห์นนี่เดปป์ครับ มาต่อกันเลยครับกับอันดับที่ เก้า คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะรู้จักตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ นั่นคือโจ๊กเกอร์ เป็นตัวละครที่มีบทบาทมากและได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงชายสมทบนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเรื่อง The Dark Knight Rising Batman อัศวินรัตติกาลผงาดทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ผมว่าแฟนการ์ตูนของ ดี ซี Comics คงจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ไปต่อกันเลยครับกับอันดับที่ แปด ของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด Skyfall พลิกรหัสพิฆาตพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทำรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีกำหนดฉายในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันสิบสอง เป็นภาพยนตร์แนวสายลับลำดับที่ ยี่สิบสาม ในภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ ซึ่งตรงกับรอบ ห้าสิบ ปีพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ คือภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring The Return of the King มหาสงครามชิงพิภพ ทำรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ และในอันดับที่ หก Transformers Dark of the Moon หรือในชื่อภาษาไทยว่า อภิมหาสงครามแค้น ทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนอันดับที่ห้าครับ ผมเชื่อว่าต้องโดนใจใครหลายๆคน นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Iron Man สาม ทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ แฟนการ์ตูนและแฟนภาพยนตร์ในเครือ Marvel คงจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งนำแสดงโดยโรเบิร์ต ดาวนิง จูเนียร์ ในบทของโทนี่ สตาร์ค และยังเป็นที่รู้จักในนามไอรอนแมน มหาเศรษฐีใจบุญพ่อค้าอาวุธแห่งบริษัทสตาร์คอินดัสทรี คราวนี้เขาได้ถูกศัตรูทำร้ายโลกส่วนตัวของเขา เขาจึงต้องออกตามหาผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เหลืออีกสี่อันดับครับ และอันดับที่สี่ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter and the Deathly Hallows Part ทู หรือในชื่อภาษาไทย Harry Potter กับเครื่องรางยมทูตภาคสองครับ ทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่สามครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Avengers เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากค่าย Marvel เป็นการรวมตัวของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แฟนๆการ์ตูนจากค่าย Marvel คงจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ โดยทำรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ มาถึงอันดับที่สองครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Titanic เป็นภาพยนตร์โรแมนติกตลอดกาล โดยมีรายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ
You take a chance you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. So I
และอันดับหนึ่งของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาล นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องอวตารครับ โดยมีรายได้รวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ ผมคิดว่าท่านผู้ฟังหลายท่านคงจะรู้จักกับผู้กำกับพันล้านท่านนี้เป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือเจมส์ฟรานซิส คาเมรอน หรือเจมส์คาเมรอนครับ ที่สามารถทำเงินได้มากและสูงสุดตลอดกาลถึงสองเรื่องครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องไททานิกและภาพยนตร์เรื่องอวตารครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาล ผมหวังว่าจะมีภาพยนตร์ในดวงใจของท่านผู้ชมติดหนึ่งในสิบอันดับนะครับ โดยภาพยนตร์ทั้งสิบเรื่องก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าสนใจและได้รับความนิยมในประเทศไทย และกวาดรายได้ไปได้มากเลยนะครับ ถึงจะไม่มีภาพยนตร์ไทยติดอันดับเลย แต่อย่างไรท่านผู้ฟังทุกท่านก็อย่าลืมอุดหนุนหนังไทยด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ ถ้าคุณผู้ฟังไม่ได้เดินทางไปที่ไหน ก็ลองหา ดี วี ดี ภาพยนตร์ที่อยู่ในอันดับของเรามารับชมกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Searching for you, babe.
Three, two, one, zero.
Let's enjoy to the knowledge ความรู้ไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในห้องเรียน
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai.